สวัสดีตอนเช้านะครับขอบคุณพระเจ้าได้มานมัสการพระเจ้าได้ ร่วมเข้าโบสถ์ด้วยกันทุกวันอาทิตย์แม้จะเป็นออนไลน์แต่เรารู้ว่าพระเจ้าก็อยู่ด้วยพระเจ้าก็ยังทำงานของพระองค์ได้ผ่านชีวิตของเรานะครับเช้านี้เองจะฟังตอนสุดท้ายเรื่องหุบเขาเงามัจจุราชเชื่อว่าสดุดียี่สิบสามจะเป็นคู่มือให้ท่านเดินผ่านหุบเขาได้ครั้งใดที่ต้องเดินผ่านหุบเขาอย่าลืมนะครับ มีคู่มือนี้ติดตัวท่านไปกลับมาฟังเรื่องนี้อีกครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อท่านจะเดินผ่านได้ด้วยการใช้พระคำพระเจ้า ตอนสุดท้ายแล้วนะครับ อ่านให้ฟังนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์นำข้าพระองค์ไปยังริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางแห่งความชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆอ่านข้อสี่ครั้งนะครับแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพูดกับเราในเช้านี้ให้พระคำพระเจ้ามีชีวิตเป็นจริงในชีวิตของเรา สอนเราที่จะเดินผ่านหุบเขา เพื่อเราจะบอกได้เหมือนดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตอยู่กับข้าพระองค์ให้เช้านี้พระคำตอนสุดท้ายในวันนี้มีพลัง และเป็นรากฐานหนึ่งในการเดินกับพระเจ้าในชีวิตของเราในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เช้านี้ตอนสุดท้ายเป็นตอนที่หกนะครับเราฟังมาหกครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่หกและเป็นตอนสุดท้าย เมื่อก่อนเนี่ยผมตอนที่ผมยังไม่ค่อยรู้จักพระเจ้าดีพอ ยังไม่ค่อยเข้าใจพระคำพระเจ้าดีพอผมจะคิดคิดว่าถ้าสิ่งใดเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าทุกอย่างต้องราบรื่น เคยคิดแบบนี้ไหมครับ เมื่อก่อนผมก็คิดอย่างนี้มาตลอดถ้าเป็นน้ำพระทัยต้องราบรื่นถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยต้องมีอุปสรรคและสุดท้ายก็จะต้องไม่สำเร็จ ถ้าเป็นน้ำพระทัยธุรกิจต้องราบรื่นถ้าเป็นน้ำพระทัยการการแต่งงานการมีแฟนการจีบกันจะต้องราบรื่น การเรียนต้องราบรื่นการรับใช้ต้องราบรื่นถ้าอะไรไม่ราบรื่นแสดงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า คือไม่ว่าจะทำอะไรถ้าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าจะต้องไม่มีอุปสรรคทุกอย่างต้องต้องรื่นเรียบราบสำเร็จได้อย่างง่ายดาย และผมก็เห็นว่ามีคริสเตียนหลายคนที่มีวิธีคิดหรือมีความเชื่อแบบนี้จริงๆและหลายคนไม่ใช่แค่เชื่อแบบนี้อย่างเดียวแต่ใช้วิธีคิดนี้ในการตัดสินคนอื่นด้วยถ้าเห็นคนอื่นเห็นพี่น้องเราทำบางอย่างแล้วพลาดไปไม่ได้ดีในธุรกิจคบกับคนนี้แล้วก็เลิกมีปัญหาในครอบครัวบอกเห็นไหมเตือนแล้วว่าไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าทำไมไม่ฟังพระเจ้าไม่ฟังเสียงพระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่น้ำพระทัยเห็นไหมนี่แหละผลลัพธ์ของคนที่ไม่เดินตามน้ำพระทัยเชื่อว่าหลายคนคงเคย พูดแบบนี้กับคนอื่นหรือคงเคยมีคนอื่นพูดแบบนี้กับท่าน ผมเป็นคริสเตียนมาหลายปีผมได้ยินคำเหล่านี้เยอะมากแล้วก็บ่อยมาก เมื่อเราดูปัญหาดูชีวิตของดาวิดชีวิตเขาไม่ได้ราบรื่นนะครับ ไม่ได้ราบรื่นมาตั้งแต่เด็ก และแม้กระทั่งเป็นกษัตริย์ถูกเจิมเป็นกษัตริย์ชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นด้วยเช่นเดียวกัน เรารู้ว่าชีวิตนี้ชีวิตของดาวิดส่วนใหญ่เขาอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้ามีบางครั้งบางคราวเดินออกนอกลู่นอกทางให้เนื้อหนังนำตัวเองออกจากทางพระเจ้าทำความผิดบาปแต่โดยส่วนใหญ่เขาตั้งใจเดินกับพระเจ้าและรับใช้พระองค์แต่ชีวิตเขาก็เจอปัญหาหนักๆหลายครั้งและก็ไม่ได้ราบรื่น เมื่อเราดูจากพระคัมภีร์ทั้งเล่มดูจากหลักการและคำสอนต่างๆในพระคัมภีร์เรารู้ว่าพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าทุกอย่างจะราบรื่นฟังดีๆนะครับพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าทุกอย่างที่ท่านทำจะราบรื่นพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่า ถ้าท่านตัดสินใจถูกต้องตามน้ำพระทัยทุกอย่างจะราบรื่นพระเจ้าก็ไม่เคยสัญญาสิ่งนี้ พระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าแม้ท่านทำตามน้ำพระทัยและทุกอย่างจะราบรื่นพระเจ้าก็ไม่เคยสัญญาแบบนี้เช่นกัน สิ่งที่พระเจ้าสัญญาที่เราเห็นบ่อยๆคือสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกับเราเสมอ สัญญาว่าจะฟังคำอธิษฐานร้องทูลของเราสัญญาว่าถ้าเราสัตย์ซื่อมีพระคำเดินตามพระคำ รักษาสัญญารักษาพระคำพระเจ้าไว้ในชีวิตเชื่อฟัง ชีวิตจะไม่ขาดพระพรพระเจ้าจะซื่อสัตย์ในการรักษาสัญญานี่คือคำสัญญาของของพระคัมภีร์หรือสิ่งที่พระเจ้าพูดส่วนใหญ่ต่างหาก พระเจ้าจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเกิดสิ่งดีได้พระเจ้าพลิกได้ให้สิ่งดีเกิดจากสิ่งไม่ดีได้ให้สถานการณ์ที่ดีที่สุดพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดจากปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านพระเจ้าก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่แน่นอนว่าหลายหลายเหตุการณ์ในชีวิตบางครั้งเนี่ยมันราบรื่นจนเกินความคาดคิดมันราบรื่นอย่างอัศจรรย์เรารู้พระเจ้าอยู่เบื้องหลัง แต่ หลายครั้งเมื่อท่านเจออุปสรรคในการทำงานในการเรียนในการรับใช้ในอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีเสมอไปว่าสิ่งนั้นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าจึงอย่าด่วนสรุปว่าใช่หรือไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าจึงอย่ารีบด่วนที่จะท้อใจและก็หันหลังกลับ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาความราบรื่นความ smooth มาวัดได้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าเราใช้พระคัมภีร์ถูกไหมครับ เราแต่ละคน มีเป้าหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะได้สิ่งนี้อยากจะได้สิ่งนั้น พระเจ้ามีเป้าหมายและพระเจ้ามีความสำเร็จของพระองค์เหมือนกัน และความสำเร็จหนึ่งของพระเจ้าคือเปลี่ยนชีวิตเราให้เป็นเหมือนพระองค์รักพระองค์ถ่อมใจรับใช้พระองค์นั่นคือเป้าหมายของพระเจ้าดังนั้นเองหลายครั้งเรามีเป้าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเราอยากได้นู่นเราอยากได้นี่เบื้องหลังพระเจ้าบอกเราก็มีเป้าของเราในชีวิตของเจ้าเหมือนกันและครั้งใดก็แล้วแต่เรายอมให้เป้าหมายของพระเจ้าเสร็จก่อนเป้าหมายของเราสุดท้ายเป้าหมายของเราจะสำเร็จด้วย โมเสสเองเป็น Prince of Egypt เป็นเจ้าชายวันหนึ่งเกิดควบคุมตัวเองไม่ได้ไปฆ่าทหารอียิปต์เขาล้มเหลวในความเป็นเจ้าชายเขาล้มเหลวในผู้คนที่เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกฎหมายรักษากฎหมาย เขาล้มเหลวแต่พระเจ้าสำเร็จคือพระเจ้าได้ความถ่อมใจในชีวิตของเขา เปโตรปฏิเสธพระเยซูสามครั้งเปโตรล้มเหลวในการติดตามพระเจ้าแต่สิ่งที่พระเจ้าได้จากเปโตร คือ ทำให้เปโตรเข้าใจถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าหลายครั้งในความล้มเหลวของเรามันกลายเป็นความสำเร็จของพระเจ้าดังนั้นเอง ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆเราจะรู้ว่าหลายครั้งพระเจ้าอนุญาตให้เราเจอบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสำเร็จของพระเจ้าจะสำเร็จก่อนและความสำเร็จของเราจะตามมาทีหลังเอเมนไหมครับ เป้าหมายของพระเจ้าอย่างหนึ่งคืออยากให้เราเดินกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยความรักสุดใจสุดกำลังสุดความคิด และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าทุกอย่างราบรื่น สิ่งนี้เกิดขึ้น ไม่ได้ถ้าเราได้ทุกสิ่งที่เราต้องการ พระเจ้าต้องการจะให้สิ่งที่ดีกว่ากับลูกของพระองค์เสมอและหลายครั้งความไม่ราบรื่นอุปสรรคเยอะแยะมากมายหุบเขาเงามัจจุราชจึงจำเป็นต้องเข้ามาขวางทางระหว่างเรากับเป้าหมายของเราเพื่อพระเจ้าจะได้สิ่งที่พระองค์ต้องการก่อนและท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการทีหลัง จึงไม่แปลกใจที่คริสเตียนจึงมีเวลาแห่งหุบเขาคริสเตียนจึงต้องเจอโกไลแอทยักษ์ใหญ่ยักษ์ยักษ์ยักษ์ที่จะมาต่อสู้เราจะมาทำร้ายเราเป็นบางครั้งบางคราว เพื่อคนของพระองค์จะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้า เมื่อเราดูพระคัมภีร์ เราเห็นตัวอย่างคนอิสราเอลเมื่อเขาออกจากอียิปต์ไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาหรือเรียกว่าดินแดนคานาอัน การเดินทางไปคานาอันไม่ได้ราบรื่นแม้การออกจากอียิปต์ไปคานาอันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่เราเห็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่ผ่าน แม้การเดินผ่านถิ่นทุรกันดารไปคานาอันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและอิสราเอลก็เดินทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยแต่หลายคนก็ล้มเหลวในการเดินกับพระเจ้า คนส่วนใหญ่ตายในถิ่นทุรกันดาร เราจึงเห็นว่า บางทีการสนใจว่าอะไรคือน้ำพระทัยพระเจ้าเท่านั้นไม่เพียงพอในการเดินให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เวลาเราจะทำอะไรจะตัดสินใจทำอะไรจะทำธุรกิจจะซื้อบ้านจะซื้อรถจะแต่งงานจะมีแฟนจะย้ายโรงเรียนจะย้ายที่ทำงาน หลายคนคงเคยมีประสบการณ์ถามตัวเองว่าอันนี้คือน้ำพระทัยพระเจ้าหรือไม่ จะทำธุรกิจนี้นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าหรือไม่จะคบกับคนนี้นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าหรือไม่หรือบางคนอาจจะถูกถามจากเพื่อนเราจากพี่น้องเราจากผู้นำแน่ใจนะว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าแน่ใจนะว่าจะแต่งงานกับคนนี้แน่ใจนะว่าจะทำธุรกิจตัวนี้แน่ใจนะว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ การแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นเรื่องจำเป็น แต่ผมบอกบอกบอกเสมอว่าไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าชีวิตนี้ท่านจะประสบความสำเร็จเสมอไป การรู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยพระเจ้าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรใช่ไม่ใช่โดยส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันความราบรื่นเพราะอิสราเอลไปคานาอันก็ไม่ได้ราบรื่นถูกไหมครับชีวิตโมเสสก็ไม่ได้ราบรื่นชีวิตดาวิดก็ไม่ได้ราบรื่นชีวิตเปาโลเปโตรยิ่งอัครทูตยิ่งไม่ราบรื่นใหญ่เลย ความซื่อสัตย์ในการเดินกับพระเจ้าต่างหาก ที่จะเป็นตัวนำพระพรและนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตของท่าน ความซื่อสัตย์ในการเดินกับพระเจ้าต่างหากที่จะเป็นตัวทำให้ท่านสามารถ เขาเรียกว่าเดินข้ามอุปสรรคหนทางที่ไม่ราบเรียบ ให้ผ่านไปได้ด้วยความซื่อสัตย์ในการเชื่อฟังพระเจ้าในการรักพระเจ้า การมีพระคำและตอบสนองพระคำอย่างสัตย์ซื่อต่างหากที่จะทำให้ท่านได้สิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้า ถ้าเราเป็นคนสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าจริงๆเราจะไม่รอ ให้มาคิดถึงเรื่องน้ำพระทัยพระเจ้าตอนจะมีแฟนจริงไหมครับ ตอนที่จะเริ่มทำธุรกิจโอ้นั่นไหนคือน้ำพระทัยพระเจ้าตอนที่จะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างโอ้อันไหนคือน้ำพระทัยพระเจ้าหลายคนไม่เคยสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าเลยไม่เคยสนใจว่าต้องรับใช้ต้องถวายทรัพย์ที่พระเจ้าอยากให้เรามีส่วนในพระราชกิจไม่เคยสนใจเรื่องการประกาศเป็นพยานไม่เคยสนใจอะไรเลยที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่พระเจ้าคาดหวังให้คนของพระเจ้ามีในชีวิตประจำวัน แต่จะเริ่มเอะอะว่าจะมาเริ่มสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าตอนที่จะจะลงทุนธุรกิจจะเริ่มสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าตอนที่จะต้องเริ่มเปลี่ยนงานใหม่ตอนที่จะอยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งก็ตอนที่อยากจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้เริ่มมาสนใจน้ำพระทัยพระเจ้า ผมบอกให้นะครับว่าถ้าชีวิตของท่านไม่ค่อยได้สนใจน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่แล้วและมาเริ่มสนใจเพราะท่านอยากจะได้ประโยชน์จากพระเจ้าและมาเริ่มสนใจเมื่อต้องการอยากจะมีแฟนเมื่อต้องการอยากจะทำอะไรสักอย่างแล้วค่อยมาสนใจน้ำพระทัยพระเจ้า ผมอยากจะบอกว่า ต่อให้ท่านตัดสินใจถูก แต่ถ้าท่านยังมีวิถีชีวิตเดิมๆมีวิธีคิดเดิมๆไม่ค่อยสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจการผูกพันตัวในคริสตจักรเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจความถูกต้องในพระคัมภีร์เท่าไหร่ ท่านมีโอกาสล้มได้เสมอแม้ท่านจะตัดสินใจอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า make sense ไหมครับ เราหลอกพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราไม่ได้สนใจน้ำพระทัยพระเจ้าแต่แรกแล้วจะมาสนใจตอนตอนบางครั้งบางคราวท่านหลอกพระเจ้าไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและถวายเกียรติพระเจ้าคือเราเดินกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อตลอดชีวิตของเราเราพยายามสุดกำลังรักษาพระคำไม่ใช่เรา perfect และไม่ใช่ผม perfect เราทุกเป็นคนเป็นทุกคนเป็นคนบาปเรามีความอ่อนแอในหลายๆด้าน แต่เนื่องจากเรารับพระคุณและความรักพระเจ้ามากขึ้นอย่างน้อยที่สุดทำให้เรามีความตั้งใจที่อยากจะตอบสนองพระเจ้าเอเมนไหมครับ คนที่คิดถึงน้ำพระทัยพระเจ้าเสมอๆในชีวิตประจำวันแม้เท้าของเขาพลาดไปแต่พระเจ้าจะประคองเขาไว้ คนที่สนใจน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างต่อเนื่องพระเจ้าจะดูแลเขา สดุดีเก้าสิบสี่ข้อสิบแปดเมื่อข้าพเจ้าคิดว่าได้คิดว่าเท้าของข้าพลาด คือคิดว่าเท้าพลาดไปแล้ว แต่พระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ยึดข้าพระองค์ไว้เมื่อคิดว่ามันพลาดแต่พระเจ้ายึดเอาไว้ ผมบอกให้ว่าพลังแห่งความเชื่อเกิดขึ้นเมื่อท่านเดินกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ตอนที่มีปัญหาแล้วค่อยมาอดอาหารแล้วค่อยมาคุกเข่าแล้วค่อยมาสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าอันนั้นไม่ใช่ของจริงครับ คือดีกว่าไม่แสวงหาพระเจ้าเลยนะครับแต่แต่ให้เราเดินกับพระเจ้าเป็นของจริงสิครับที่เราสนใจว่าพระเจ้าอยากให้เราไปเป็นพระพรแก่ใครวันนี้พระเจ้าอยากให้เราทำอะไรถ้าเราสนใจน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างต่อเนื่องชีวิตเราจะพลาดน้อยในการดำเนินชีวิต เมื่อดาวิดต้องเจอกับหุบเขาเงามัจจุราช เขารู้ว่าเขาต้องตอบตอบสนองต่อปัญหาและตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไร เขารู้ว่าเขาต้องตอบสนองต่ออับซาโลมอย่างไรและต้องตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไรในชีวิตของเราไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรท่านต้องตอบสนองต่อปัญหาอย่างถูกต้องและต้องตอบสนองปัญหาต่อปัญหาต่อพระเจ้าอย่างถูกต้องและเมื่อพูดต่อพระเจ้าบางทีพระเจ้าไกลตัวไปถูกไหมครับ ให้เขาเรียก practical หรือ make sense มากขึ้นท่านจะตอบสนองต่อพี่น้องต่อคริสตจักรต่อพระคำพระเจ้าอย่างไร นั่นคือคือคือการตอบสนองของต่อพระเจ้าคือตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้า วางไว้ในล้อมรอบชีวิตของเรา เมื่อเมื่อดาวิดเจอปัญหาของหุบเขาเขาเรียกว่าลักษณะชีวิตของดาวิดเนี่ย เขาเรียกว่าสนใจน้ำพระทัยพระเจ้ามาเสมอ ดังนั้นเองเมื่อเจออะไรก็แล้วแต่เขาก็ดำเนินชีวิตเหมือนเดิม ถูกไหมครับเขาดำเนินชีวิตเหมือนเดิมเราเห็นสามสิ่งที่ดาวิดทำคือเขาสรรเสริญพระเจ้าสิ่งแรกสองก็บอกให้พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะในชีวิตของเขาอันที่สามดาวิดบอกว่าเขาจัดการกับความกลัว เพราะรู้ว่าจะเดินในหุบเขาที่มืดมิดบางทีอารมณ์ความรู้สึกอาจจะเป็นอุปสรรคได้ในการตัดสินใจในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง วันนี้เราจะฟังสิ่งสุดท้ายด้วยกันว่าดาวิดทำอะไรอีกเมื่อเขาต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช สิ่งสุดท้ายคือเขาเดินผ่านหุบเขา ข้อสี่บอกแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขา พูดง่ายๆหลังจากสรรเสริญแล้วหลังจากให้พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแล้วหลังจากพยายามเคลียร์ความคิดตัวเองต่อสู้กับกับเขาเรียกว่าสงครามความคิดสงครามความรู้สึกแล้วตอนนี้ดาวิดบอกว่าต้องลงมือทำแล้ว ต้องเดินผ่านมันไปให้ได้ ต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชไปให้ได้ ไม่ใช่นั่งเฉยๆไม่ใช่นั่งท้อใจไม่ใช่หนีปัญหาหนีหุบเขาทิ้งทางพระเจ้าแต่ดาวิดบอกว่าถึงเวลาแล้วถ้าพระเจ้าจัดหุบเขาให้เดินและข้าพระองค์จะเดินไปกับพระองค์ คำว่าหุบเขาเงามัจจุราชภาษาอังกฤษใช้คำว่า the valley of the shadow of death แปลเป็นไทยว่าหุบเขาแห่งความตายหุบเขาแห่งเงาแห่งความตาย แต่ถ้าจะแปลให้ตรงตัวกับรากศัพท์เดิมคงแปลว่าหุบเขาแห่งความมืดความมืดกับความตายมีรากศัพท์เดียวกันพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษบางฉบับจึงใช้เดินหุบเขาแห่งความมืด darkest or มืดที่สุดของหุบเขาบางบางเวอร์ชันภาษาอังกฤษใช้คำว่าหุบเขาแห่งความตายแต่ทั้งสองสองอันนี้ก็คือให้ความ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 หมายเดียวกันคือมืดมิดจนเหมือนกระทั่งต้องเหมือนกับเหมือนกับใกล้ความตายมองไม่เห็นมองไม่เห็นความหวังมองไม่เห็นโอกาสไม่รู้จะไปต่อยังไง เมื่อดาวิดอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมิดแปดด้านไม่รู้จะไปต่อยังไง สดุดียี่สิบสามถูกเขียนขึ้น และถูกเขียนขึ้นโดยพูดถึงความเชื่อใจของดาวิดและเป้าหมายที่ดาวิดมีกับพระเจ้า ดาวิดพรรณนาบอกว่าใจเขายังเชื่อมั่นในพระเจ้าว่าพระเจ้าเองเป็นผู้เลี้ยงของเขา เขาใจบอกพระเจ้าว่าใจเขายังถูกต้องกับพระเจ้าเสมอ เป้าหมายเขายังคงเหมือนเดิมคือยังอยากอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเสมอไป พูดอีกอย่างคือในเวลาแห่งหุบเขา ดาวิดบอกพระเจ้าว่าเขาจะเดินกับพระเจ้าต่อไปและเขาไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายและเขาไม่ได้เปลี่ยนใจและความเชื่อเขาจะไม่ถดถอย เขาจะดีลกับอับซาโลมอย่างถูกต้องแต่ใจเขายังถูกต้องกับพระเจ้าเสมอ ตอนนี้เองดาวิดเขามาถึงจุดเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุก็คงเยอะแล้วเขาเรียกว่าประสบการณ์การรู้จักพระเจ้าการเดินกับพระเจ้ามีมากเพียงพอที่จะทำให้เขารู้ว่าเขาต้องเหมือนเดิมกับพระเจ้าให้ได้ปัญหามาเพื่อทำให้เราไม่เหมือนเดิมในพระเจ้าถูกไหมครับ ปัญหามาเพื่อเราทำให้เรา เอาสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นออกไปจากชีวิตโยนโยนสิ่งออกจากนาวาชีวิตของเราเพื่อเราจะเบาขึ้นสบายขึ้นและหลายครั้งหลายคนเลือกที่โยนน้ำพระทัยพระเจ้าหลายคนเลือกที่จะโยนการการผูกพันตัวกับคริสตจักรโยนกลุ่มแคร์ทิ้งไปโยนบางเรื่องทิ้งไป เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเบาขึ้นรู้สึกว่าเราจะได้สบายใจขึ้นแต่ดาวิดบอกว่าอะไรที่จำเป็นกับฝ่ายวิญญาณอะไรที่อยู่ในพระคัมภีร์เขาจะไม่โยนสิ่งเหล่านั้นทิ้งเลยแม้ในช่วงเวลาของเขา เรารู้ว่าหุบเขาเป็นรอยต่อระหว่างเขาสองลูก และคนเลี้ยงแกะเองหลายครั้งจะพาแกะไปยังภูเขาอีกลูกหนึ่งซึ่งเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าดังนั้นผู้เลี้ยงจำเป็นต้องพาแกะเดินผ่านหุบเขาผ่านจากหุบเขาเพื่อจะไปเขาอีกลูกหนึ่ง แน่นอนว่าระหว่างผ่านหุบเขามีอันตรายและไม่รู้ว่าจะผ่านได้เมื่อไหร่แต่ผู้เลี้ยงรู้เสมอว่า อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่ที่ดีกว่าแกะจะไม่รู้นะครับ แกะอยู่ในความมืดแล้วเขาไม่รู้หรอกเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นเพราะแกะมีความจำสั้นสายตาสั้นเจอเจอความมืดก็กลัวแล้ว กลัวกลัวถึงบางทีอาจจะช็อกตายแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ดาวิดเองเป็นแกะที่ฉลาดแม้อยู่ในความกลัวอยู่ในความตกใจแต่รู้ว่า เดี๋ยวลืมตาทีเดี๋ยวจะเห็นอีกทีตอนมีแสงและเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขาและที่ที่นั่นจะเป็นที่ที่ดีกว่า นั่นคือทำให้ดาวิดไว้ใจพระเจ้าว่าผู้เลี้ยงจะพาไปในที่ที่ดีกว่าเสมอ พระเจ้าจะพาท่านไปในที่ที่ดีกว่าเสมอถ้าท่านยอมเดินตามพระเจ้าที่เป็นผู้เลี้ยงถ้าท่านยอมเชื่อฟังผู้เลี้ยง ปัญหาหลายอย่างในชีวิตไม่ได้เป็นปัญหาแบบโกไลแอท คือสู้ครั้งเดียวจบแล้วยักษ์ก็ตาย ไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนสอบ final ที่สอบวันเดียวเสร็จก็รู้ผลว่าจะผ่านไม่ผ่าน แต่ปัญหาที่ที่ที่ดาวิดเจอเป็นปัญหาคล้ายๆกับเจอซาอูลคือต้องวิ่งหนีแปดต้องหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร เจ็ดแปด ปี เหมือนดาวิดต้องเผชิญหุบเขาเป็นคือปัญหาที่เรื้อรังเป็นปัญหาที่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ไม่รู้จะผ่านเมื่อไหร่และไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครั้งใดก็แล้วแต่ที่เรามาอยู่ในปัญหาแบบนี้เนี่ยบางทีมันมันชักชวนใจเราให้ท้อใจชักชวนใจเราให้เกิดความเครียดและความสงสัย ปัญหาธุรกิจปัญหาสุขภาพปัญหาความขัดแย้งในความสัมพันธ์ปัญหาหนี้สินปัญหาในครอบครัวปัญหาการรับใช้ปัญหาลูกเกเรไม่เชื่อฟังไม่เดินกับพระเจ้าปัญหาที่มีเรื่องข้อกฎหมายมาเกี่ยวข้องปัญหาเหล่านี้หลายครั้งไม่ได้จบในวันเดียวและก็คาดเดาได้ยากว่าจะจบเมื่อไหร่ จะหายโรคไหม ตกลงทนายจะช่วยเราได้ไหม สภาพการเงินเราจะดีขึ้นได้ยังไงมองไปบางทีไม่เห็นโอกาสเลย นั่นคือปัญหาแห่งหุบเขาคือมองไม่เห็นโอกาสมองไม่เห็นแสงไฟมองไม่เห็นหนทางการเผชิญหุบเขาเงามัจจุราชคือการเผชิญกับปัญหาที่เมื่อเจอแล้วมองไม่เห็นทางออกไม่รู้จะไปต่ออย่างไร ดูเหมือนเจอทางตันเจอความมืด และในเวลาแบบนี้สิ่งที่ดาวิดทำคือ ถ้าพูดง่ายๆคือเขาทำเหมือนเดิม เขาเดินกับพระเจ้าต่อไปเขาตอบสนองพระเจ้าต่อไปอย่างถูกต้องใจก็ถูกต้องกับพระเจ้าต่อไปใช้พระคำพระเจ้าเป็นเหมือนโคมสองเท้าในการนำชีวิต ถ้าที่ผ่านมาท่านซื่อสัตย์กับพระเจ้าอยู่แล้วซื่อสัตย์ต่อไป เดินต่อไปใจรักษาใจให้ถูกต้องกับพระเจ้ากับพี่น้องกับพระนิเวศต่อไป แต่ถ้าที่ผ่านมาท่านถดถอยในพระองค์เริ่มให้เริ่มให้เหตุการณ์สถานการณ์ดึงใจท่านออกห่างท่านเริ่มปานีประนอมกับหลักการพระเจ้าเริ่มขาดขาดหายหายเริ่มไม่ค่อยมาสามัคคีธรรมโบสถ์อาจจะไม่ได้มาพอออนไลน์ก็ไม่ค่อยมาใหญ่ ถึงเวลาแล้วที่ต้องมีมาตรฐานในการเดินกับพระเจ้าถึงเวลาแล้วต้องดึงคอเสื้อตัวเองขึ้นมาและบอกกับตัวเองว่า ข้าพระองค์จะต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งต้องกลับมาเดินกับพระเจ้าจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าท่านอยากจะผ่านหุบเขาท่านต้องเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า ต้องเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าในชีวิตผมและครอบครัวเนี่ย เคยเจอปัญหาหลายครั้งที่มองไม่เห็นทางออก เคยเจอปัญหาหลายครั้งที่เครียดจนจนกินกินไม่ได้จริงคือกินไม่ได้เลยคือไม่มีความหิวเลยหลายๆวันติดต่อกัน นอนไม่หลับจริงๆเคยเจอบางปัญหาที่ที่นอนแล้วก็จู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาโดยโดยโดยไม่รู้ตัว ผมเชื่อว่าหลายหลายคนพี่น้องหลายคนก็คงเคยเจอปัญหาที่ทำให้ท่านเกิดความรู้สึกแบบนี้หรือเกิดแรงกดดันในสภาพแบบนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคำถามแรกๆที่ผมถามพระเจ้าบอกขอพระเจ้าช่วยด้วยมีความเชื่อเชื่อพระเจ้าจะดูแล แต่เมื่อรู้จักพระเจ้ามากขึ้นเนี่ย ผมจะไม่ถามพระเจ้าก่อนว่าทำอย่างไรผมจะออกจากหุบเขาได้เพราะพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเป้าผมเนี่ยผมอยากจะออกจากหุบเขา แต่สิ่งที่ผมพยายามจะฝืนใจตัวเอง คืออยากจะถามพระเจ้าก่อนเป้าพระองค์คืออะไร อะไรคือความสำเร็จของพระเจ้าที่อยากจะให้ผมเดินผ่านหุบเขาลูกนี้ และผมค่อย เขาเรียกว่าเป้าผมสำเร็จทีหลังไม่เป็นไร ถ้าเป้าพระเจ้าคือให้ผมถ่อมใจ ถ้าเป้าพระเจ้าคือให้ผมไปขอโทษถ้าเป้าของพระเจ้าคือทำให้ผมอยากจะเชื่อฟังหรือรักพระเจ้ามากขึ้นแสวงหาว่าอะไรคือเป้าหมายของพระเจ้าในชีวิตของท่านก่อน ถามพระเจ้าว่าพระองค์อยากให้ข้าพระองค์ทำอะไร ข้าพระองค์ต้องตอบสนองพระองค์อย่างไร จากนั้นท่านค่อยมาสนใจเรื่องของท่านเรื่องหุบเขา และส่วนใหญ่เมื่อเราถามพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการอะไรคำตอบมักจะซ้ำๆเสมอเรื่องเดิมๆเสมอคือวางใจและเดินกับพระเจ้าต่อไปวางใจและเดินกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อต่อไป อะไรคือเป้าหมายของพระเจ้าหาให้เจอก่อนสิครับอย่าสารวนบอกว่าต้องการอันนี้นะขอพระเจ้าช่วยสิ่งนั้นนะช่วยสิ่งนี้นะอันนั้นคือเด็กฝ่ายวิญญาณแต่คนที่โตฝ่ายวิญญาณแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราพระเจ้าต้องการให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่ที่สุดเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราเดินอยู่ในน้ำพระทัยรับใช้พระเจ้าและให้พระเจ้ามาก่อนเสมอในชีวิต จึงไม่แปลกใจในสดุดียี่สิบสามดาวิดไม่ได้ขอความช่วยเหลือแต่ดาวิดสารภาพภาระใจที่เขามีในพระเจ้าตอนสุดท้ายก็บอกว่าข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปคือแม้ตัวอยู่ในหุบเขาแต่ใจอยู่ที่คริสตจักรแม้ตัวอยู่ในความยากลำบากแต่ใจบอกว่ายังอยากจะรับใช้ในพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้าเสมอไป หลายครั้งเมื่อเราอยู่ในปัญหาเราต้องการการอัศจรรย์เราต้องการการช่วยกู้จากพระเจ้า แต่ในสดุดียี่สิบสามดาวิดบอกว่า ผมต้องการอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ผมยังต้องการอยากจะรับใช้ ความต้องการสูงสุดถ้าจะต้องเลือกหนึ่งสิ่งที่ต้องการ ดาวิดบอกว่าจะไม่ได้เลือกว่าให้ผ่านหุบเขาแต่เลือกว่ายังอยากจะรับใช้ต้องการจะอยู่ในพระนิเวศต้องการจะรักพระเจ้าให้มากที่สุดการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่สิ่งหนึ่ง คือท่านยังเดินและรับใช้พระเจ้าแม้ต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชนั่นคือการอัศจรรย์ที่แท้จริง การอัศจรรย์ที่แท้จริงไม่ใช่ท่านได้ในสิ่งที่ต้องการแต่พระเจ้าได้สิ่งที่พระองค์ ต้องการจากท่าน เห็นด้วยไหมครับ การเดินผ่านหุบเขาดาวิดไม่ได้สารภาพว่าเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วย แต่เขาสารภาพว่าชีวิตนี้ยังเหมือนเดิมกับพระเจ้าอยู่ พระเจ้ายังเป็นศูนย์กลางอยู่และจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนจนกว่าการทรงเรียกของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของเขา อยากทำให้เป้าหมายของท่านสำเร็จ ใส่ใจในเป้าหมายของพระเจ้าก่อนสิครับนี่คือเคล็ดลับจริงๆในการเดินกับพระเจ้า นี่คือเคล็ดลับจริงๆนะครับหาให้เจอพระเจ้าต้องการอะไรจากท่าน ถ้าท่านหาเจอ สบายแล้วครับ ทุกอย่างเองมันจะผ่านไปได้ โดยที่ท่านได้สิ่งดีที่สุดจากพระองค์เสมอ เช้านี้เราเรียนรู้ให้เราเรียนรู้ที่จะสารภาพความเชื่อแบบดาวิดอย่าเพียงบอกว่าเชื่อนะพระองค์จะช่วย แต่ให้เราบอกพระเจ้าว่าข้าพระองค์ยังรักพระองค์เหมือนเดิม และพระองค์ยังเป็นเอกเป็นหนึ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนเดิม ไม่ว่าเช้านี้ท่านจะเจออะไร หรือไม่ว่าในอนาคตท่านอาจจะเจอสิ่งใด ผมอยากหนุนใจว่ารักษา basic ในการเดินกับพระเจ้า อย่าให้ basic เขาเรียกว่าร่วง ถ้าร่วงเมื่อไหร่ ล้มลงทันที basic แต่ละคนของคริสเตียนจะต่างกัน ผมก็มี basic ของผมไม่ว่าผมเกิดอะไรผมจะรักษา basic นี้ไว้ เพราะมันจะทำให้ผมยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ ผมจะ สิ่งที่ผมรักษาไว้คือการถวาย การการสามัคคีธรรมไปโบสถ์ไปแคร์ แล้วก็การรับใช้ ผมรักษาสิ่งเหล่านี้เสมอ ให้เวลากับสิ่งเหล่านี้เสมอ ผมพยายามจะไม่ปรานีประนอมกับสิ่งเหล่านี้ เพราะผมเชื่อนี่ความเชื่อส่วนตัวนะครับ ถ้าเรารักษา basic ได้ basic เหล่านี้เอง คล้ายๆจะเป็นเหมือนเหมือนคือก็คือการยอมให้พระเจ้าจูงมือเรา เดินผ่านความมืด ผ่านหุบเขาไปให้ได้ อยากให้พระเจ้าจูงมือในความมืดรักษา basic ไป ไม่ใช่อธิษฐานขอนู่นขอนี่ขอพระเจ้าช่วยแต่ไม่ได้เดินกับพระเจ้า ผมคิดว่า เราควรจะเติบโตมาถึงจุดที่เราเผชิญปัญหาด้วยการเดินกับพระเจ้าการอธิษฐานเป็นส่วนหนึ่งของการเดินกับพระเจ้า อย่าอย่าอย่าใช้ทางลัดใช้ทั้งชีวิตเดินกับพระเจ้าสิครับใช้ทั้งชีวิตตอบสนองเชื่อฟังพระเจ้า อย่าแค่เชื่อในหัวและเชื่อว่าพระเจ้าต้องดูแลอันนั้นเป็นความเชื่อที่เหมือนเด็กๆมาก และถ้าท่านเดินยอมให้พระเจ้าจูงมือในความมืดด้วยการรักษาเบสิกในการเดินกับพระเจ้าไม่ขาดโบสถ์ไม่ขาดแคร์ถวายมีส่วนร่วมรับใช้รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ท่านจะลืมตาอีกทีและท่านจะเห็นว่าท่านอยู่หุบเขาอีกลูกหนึ่งแล้วท่านผ่านหุบเขามาได้แล้วและไปอยู่ในที่ที่สมบูรณ์กว่าเอเมนไหมครับ หุบเขาเงามัจจุราชท่านจะผ่านได้ ด้วยเบสิกด้วยเรื่องพื้นฐานที่ท่านรักษาไว้ในการเดินกับพระเจ้า เมื่อเจอหุบเขาเดินต่อไปอย่าหยุดอย่ารออย่าหยุดอย่าหันหลังกลับแต่ไปกับพระเจ้าเรื่อยๆและท่านจะรู้ว่าชีวิตที่สัตย์ซื่อในการเดินกับพระเจ้าจะเป็นชีวิตที่มีพลังมาก เห็นไหมครับ ให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ถ้าเช้านี้เองท่านท่านอยู่ในหุบเขา ให้ท่านสำรวจตัวเองยอมพระเจ้า ถามพระเจ้าว่าพระองค์ต้องการอะไรจากข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะตอบสนองและเลือกพระองค์ก่อน หรือท่านคิดไม่ออกเลย ว่าจะต้องทำยังไง เริ่มต้นด้วยการนมัสการขอบคุณพระเจ้าเริ่มต้นด้วยการให้กับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเริ่มต้นด้วยการกลับมาผูกพันตัวคริสตจักรมาโบสถ์มาแคร์รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นกิ่งที่ติดกับแขนง เพื่อท่านจะรับชีวิตรับกำลังรับการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเสมอ ขอให้ชีวิตของท่านไม่ขัดกำลังขัดความหวังที่มาจากพระองค์เพราะว่าท่านเดินกับพระองค์ ท่านตั้งใจจะผ่านหุบเขาไปให้ได้ด้วยการเดินกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อทุกวันด้วยการสนใจน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกวันไม่ใช่บางครั้งบางคราวเมื่อต้องการพระพรเท่านั้น ขอพระเจ้าเปลี่ยนท่านจากรากฐานจริงๆเปลี่ยนวิธีคิดจริงๆเพื่อวิธีคิดของเรารากฐานของเราจะเป็นรากฐานที่มั่นคง และพร้อมที่จะเดินผ่านทุกหุบเขาได้ในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรท่านปกป้องท่านให้มีพระพรเยอะแยะมากมายติดตามคนที่เดินกับพระเจ้าอย่างมั่นคง ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระเจ้าอวยพรท่านนะครับ